คดีน้องชมพู่สรยุทธไขปมจับโป๊ะลุงพล คดีน้องชมพู่หลุดพิรุธเพียบตั้งแต่ต้น ยังคงต้องติดตามกันต่อยาวๆกับคดีน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุ3ขวบที่ล่าสุดสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวซึ่งเจ้าตัวนั้นย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรมคดีหนึ่งที่สลับซับซ้อนเท่านั้นไม่ใช่การพยายามขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่อง3คนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้ มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าวซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเผยกับสรยุทธสุทัศนจินดาว่า หลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่า ในปากของน้องชมพู่นั้นมีรอยช้ำเหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติไป แต่ขณะนั้นน้องชมพู่นั้นไม่ได้เสียชีวิตในทีเดียวทันทีทำให้ผู้ต้องหา เลยอาจจะตกใจจึงนำร่างของน้องไปวางไว้ ในกอไผ่ก่อนจากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็น เป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้นอีกทั้งตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วแต่ที่จริงน้องยังมีชีวิตอยู่แต่อาการก็ร่อแร่ ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปแค่หนึ่งคำและกินน้ำตามไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางกระจายกระจายกัน พิรุธในเรื่องนี้คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกัน แต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมานั้นและรองเท้าที่วางเอาไว้ มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็ก3ขวบนั้นจะทำได้ หลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับส่งพระแล้วเขาก็กลับมาที่บ้าน ตอนนั้นมีข่าวว่า หลานสาวหายตัวไปจึงมีการตามหาในหมู่บ้านแต่ก็ยังไม่มีการขึ้นไปหาที่ภูเหล็กไฟเพราะน้องตัวเล็กคิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนนั้นได้การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิง ทว่าในกลุ่มผู้ชายที่ตามหาไม่มีใครเห็นลุงพลและ มาเห็นลุงพลอีกทีคือบริเวณทางลงภูเหล็กไฟซึ่งคนที่เห็นก็คือเจ๊บุญมาซึ่งเธอบอกว่าเห็นลุงพลในท่าทางเหม่อลอยไม่ทักทายใครเหมือนกับคนที่ไม่มีสติ จึงเกิดคำถามว่าทำไมลุงพลถึงขึ้นไปบนภูจากนั้นชาวบ้านก็หาจนมืดและประสานตามหมู่บ้านอื่นๆก็ไม่เจอคดีน้องชมพู่โกหกคนทั้งประเทศแฉพิรุธปมมือถือ2ซิมลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตนน้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาในฐานความผิด3ข้อหา พรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจนั้นมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือกางเกงรองเท้าและเส้นขน3เส้นซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปีกว่าจะสามารถปิดคดีขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้ และฟัน3ข้อหาได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนด้วยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือ การสอบปากคำ ลุงพลว่า เหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้น ลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอกแต่หลังจากนั้น ชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงที่ว่า ลุงพล ได้ขายโทรศัพท์มือถือของตนเองไปก่อนหน้านั้นแล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนไปใส่ในเครื่องของป้าแต๋นซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิมดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแต๋นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแต๋นจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไปคดีน้องชมพู่ผู้การแต้มยืนยันชัดไม่จับแพะชี้ลุงพลควรโดนข้อหาเพิ่ม จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 45 ปีผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบตามหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสังคมขึ้นมาอีกครั้ง ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้สัมภาษณ์ออกรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรโดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับคดีนี้การวิเคราะห์ไม่ได้ยากมากแต่สิ่งที่จำเป็นคือต้องหาหลักฐาน ประกอบสำนวนคดีซึ่งหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจรวบรวมได้นั้น มีจำนวนหลายชิ้นมากเพียงแต่ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อเพียงเท่านั้นเชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่การจับแพะอย่างแน่นอนเพราะมีหลักฐานที่แน่ชัด มีวิธีการที่มีความน่าเชื่อถือสูงรวมทั้งฝีมือของเจ้าหน้าที่ที่ทั้งหมดเป็นทีมที่เก่งมากผมเคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งหมด และอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้คือการตรวจสอบทางนิติเวช ที่ประเทศเรานั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ติดอันดับ1ใน10ของโลกเทียบเท่ากับทางญี่ปุ่น และอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าจับแพะ ยังยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน ที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างแต่เป็นเพียงการผิดพลาดจากหลักฐานซึ่งทางศาลไม่ฟังไม่เชื่อถือก็จะถูกปัดตกทำให้การเชื่อมโยงหลักฐานทางคดีนั้นมีการคลาดเคลื่อนอีกทั้งการจับเท็จ เป็นความผิดร้ายแรงมากจึงมั่นใจว่าคงไม่มีใครทำผิดแบบนี้สำหรับด้านของข้อหาทั้ง3ข้อหาพลตำรวจตรีวิชัยเผยว่าเห็นด้วยกับทั้ง3ข้อหา ยิ่งข้อหาแรกพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรนั้น แม้ไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานแต่สุดท้าย ศพนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่นำไปสู่ความเชื่อมโยงเนื่องจากมีการนำน้องชมพู่ออกมาจากพ่อแม่โดยไม่บอกกล่าวก็ต้องมีการแจ้งข้อหานี้ไว้ก่อนและสุดท้ายหลักฐานต่างๆถูกเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันทั้งหมด แม้จะไม่มีคนเห็นก็สามารถแจ้งข้อหาได้คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือฉายามือปราบหูดำกล่าวว่าเรื่องของรถแบ็คโฮของเล่นถือว่าเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุแต่ต้องวิเคราะห์ว่ารถคันนี้ไปเจอในวันตรวจสถานที่เกิดเหตุแสดงว่าในวันที่คนร้ายก่อเหตุน้องชมพู่อาจจะนำของเล่นติดตัวไปแล้วหลังจากน้องเสียชีวิตของเล่นจึงตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุดังนั้น จึงเอารถมาเป็นวัตถุพยานเพื่อหาตัวคนร้ายได้ที่สำคัญอาจจะพิสูจน์ลายนิ้วมือบนของเล่นได้ แต่ตำรวจไปเจอรถของเล่น วันหลังประเด็นจึงเปลี่ยนไปแล้วว่ามีคนอื่นหรือคนร้ายมาสร้างสถานการณ์หรือไม่เนื่องจากมีพยานบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายตัวไป มีคนเจอของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ทำให้มีประเด็นสงสัยเพิ่มมากขึ้น ถ้าของเล่นไปเจอหลังเจอศพ ต้องสงสัยคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวน้องชมพู่ คนต่างพื้นที่จะเอาไปทำไม ต้องเป็นคนที่คุ้นชินหรือกลุ่มที่ใกล้บ้านชมพู่มากที่สุด เรื่องจุดที่ของเล่นตก 300 เมตร ห่างจากศพ หากตกระหว่างทางเป็นไปได้ที่เอาตัวน้องไปแล้วของตก ถ้าจุดที่ของเล่นตกเลยจากศพไป 300 เมตร เป็นไปได้ว่าคนร้ายเจาะจงเอาของเล่นไปทิ้งอำพราง ตรงนี้สามารถเอามาเป็นหลักฐานบ่งชี้คนร้ายได้ ประเด็นเรื่องที่แม่บอกว่าน้องใส่กางเกงวอร์ม แต่ตอนไปเจอศพน้องใส่กางเกงขาสั้นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็นพิรุธ เด็ก3 ขวบคงใส่เสื้อผ้าเองยาก ต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย หรือญาติเป็นคนใส่ให้ ถ้าพ่อแม่เป็นคนใส่ให้ลูกน่ะทำไมจะจำไม่ได้ วันนั้นลูกนุ่งกางเกงสีอะไร ใส่เสื้อผ้าอะไร ยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วน่ะ ส่วนใหญ่จะมีเสื้อผ้ากันไม่กี่ชุด พ่อแม่จำไม่ได้ได้อย่างไร จึงเป็นข้อพิรุธให้ตำรวจตรวจสอบ และตั้งข้อสงสัยกับพ่อแม่